สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับรอบบ่ายก็มาคุยกันก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับใน main race วันนี้ก็ ย้ำนะครับเวลา 19 นาฬิกาครับ MotoGP จะลงสนามจริงๆผมอยากให้ทุกคนไป standby รอตั้งแต่ 4 โมงเย็นเลยครับเพราะว่า 4 โมงเย็นก็จะเป็นรุ่นเล็ก Moto3 ใช่ไหมครับแล้วก็ประมาณ 5 โมงเย็นนิดๆนะครับ 17 นาฬิกา 15 นาทีจะเป็น Moto2 ก็ไปให้กำลังใจน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักแข่งของไทยซึ่ง วันนี้ก้องนั้นออก grid start ในคันที่ 7 ก็ถือว่าเป็น grid start ที่ไม่ได้เลวร้ายนะฮะมีโอกาสมีระยะหวังผลที่จะขึ้นไปในหัวแถวได้แน่นอนแล้วที่สำคัญก็คือ ก้องก็มีผลงานการซ้อมเนี่ยนะครับที่แข็งแกร่งเหมือนว่าเจ้าตัวจะขับด้วยความมั่นใจทีมงานก็เซตรถได้แบบว่าน่าจะไร้ปัญหาถ้าไม่เกิดอะไรที่มันฉุกเฉินขึ้นเนี่ยนี่น่าจะเป็นสนามหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสที่จะได้เห็นนักแข่งหมายเลข 35 นะครับได้ลุ้นกันหัวแถวกันนะครับก็หวังว่าเส้นทางของก้องจะราบรื่นกันในวันนี้ PPTV HD 36 ผมไม่ชัวร์ว่าจะไปเลือกตั้งยังไงกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าอยากจะชัวร์ 1,000,000% เลยไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยดูช่องทางออนไลน์ BT Sport 2 หรือไม่ก็ Spo TV 2 เน็ตใครที่เร็วที่แรงเนี่ยดูได้ไม่ติดไม่ขัดไม่มีปัญหาแน่ๆนะครับผมอยู่บ้านสวนบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ยผมก็ยังดูได้เลยดังนั้นเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองในอะไรเนี่ยน่าจะแบบว่าไม่ติดไม่ขัดกันเนาะ เอานะครับก็หยิบยกประเด็นหลายๆประเด็นนะครับจากนักแข่งระดับหัวแถวในเมื่อคืนนี้นะฮะที่พวกเขาเนี่ยมีโมเมนต์บางสิ่งบางอย่างซึ่งจะไม่ได้เอามาคุยเยอะเพราะว่ามันคุยหลายคนจะหยิบยกทีละนิดทีละหน่อยมาแล้วกันนะครับมาเล่าเป็นน้ำจิ้มกันเอาไว้เผื่อคืนนี้เนี่ยแน่นอนนะว่าเมื่อวานเรามองว่า sprint เนี่ยมันเร้าใจขนาดไหนคืนนี้1 ทุ่มผมคิดว่าคูณ3คูณ4ไปแน่นอนนะครับเคลียร์ตัวเองซะไปเลือกตั้งไปอะไรมาแล้วใช่ไหมล่ะนะครับอย่ารีบไป กระดกอย่ารีบไปกลึบนะฮะอย่ารีบไปย้อมใจเผาหัวไว้ก่อนแต่หัววันพอถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวมันจะน็อกจะหลับกันไปก่อนนะฮะเตือนกันไว้แล้วเนาะ พูดถึง moment ของผู้ชนะก่อนดีกว่าฮอเฮมาตินนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนแรกก็คือเขาออกสตาร์ทได้ดีมาก เขาออกมาจากคันที่6นะครับ grid ของมาตินก็คือไม่ได้อยู่ในหัวแถวนะครับอยู่คันสุดท้ายของแถวที่2แต่ก็ลัดเลาะมานะฮะ เขาใช้เวลาแค่ 2-3 โค้งเนี่ยเขาก็โผล่ขึ้นมาในกลุ่มผู้นำ นี่มาตินบอกนะครับว่านี่คือเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่จังหวะที่เขาตามฟรานเชโกบัญญาย่าซึ่งเป็นผู้นำในตอนนั้นเนี่ย เขาไปสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างความผิดปกติของเปโก้ เหมือนรถมีอาการ เขาไปสังเกตการเบรกของเปโก้ครับว่าเอ๊ะทำไมมันดูผิดปกติทำไมเปโก้เนี่ยเบรกถึงเบรกใช้เบรกเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้นะว่าน่าจะโจมตีได้ เป็นจุดนี้นะครับสังเกตอาการคู่ต่อสู้ในตอนนั้นเปโก้ก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะไม่ได้ทิ้งไกลเลยเอาง่ายๆว่าประมาณ 0.2 ไม่เกินเนี้ย 0.1 0.2 ก็คือล้อต่อล้อ มาตินเห็นปุ๊บเอ้าไม่เปโก้เบรกอย่างนี้ว่าเนี่ยก็เลย ต้องรู้เลยว่าตัวเองจะแซงได้ไงต้องหาทางแซงแล้ว ก็เลยรีบแซงเข้าไปพอแซงเข้าไปเสร็จปุ๊บก็โอ้โหนะฮะถือว่าเหมือนปล่อยปลาไหลลงน้ำเลยปล่อยเสือเข้าป่าเลยไหม เพราะว่า พอมาตินหลบเปโก้ไปได้ปุ๊บเปโก้ก็ต้องมาดวลกับมาร์คมาร์เกซนะฮะนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับความสำเร็จของฮอยมาตินตามจริงเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดหวังว่าเขาจะต่อสู้เพื่อชัยชนะนะ ไม่ได้ว่ามาที่นี่เพื่อชัยชนะแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มองว่ารถเนี่ยมันจะสามารถต่อสู้เพื่อชัยชนะได้ เพราะว่าวัดจากตอน ซ้อมตอนอะไรรอบ <coughs> สุดท้ายรอบล่าสุดก่อนนั้นก็คือรอบ free practice หรือว่ารอบ FP เนี่ย แต่พอมาไกลเกินคาดไว้นั่นก็คือโอเคนะครับมาพร้อมจังหวะและโอกาสถูกที่ถูกเวลาจริงๆ ทีนี้มาที่คันที่2แบรดบินเดอร์ของ KTM ครับหมายเลข33แบรดเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ grid start ก็ไม่ได้ดีงามนักนะฮะมาจาก grid ที่10อยู่กลางตารางเลยฮะ พุ่งลัดเลาะมายังไงไม่รู้แต่แบรดนี่ก็ ค่อยๆมาแต่นะครับมันก็จะมีจุดเปลี่ยนก็คล้ายๆฮอยมาตินครับแบรดบอกว่าโชคดีที่ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยสามารถที่จะแซงได้หลายคันเลย มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยน แล้วทีนี้ผมก็ไปเหลือบไปเห็นมาร์คกับเปโก้เนี่ยเขา battle กันเขาใส่เดี่ยวกันอยู่ 3-4 รอบเลยที่สังเกตเห็นเนี่ย ผมก็เลยคิดในใจว่า น่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เพื่อที่จะทอนเวลา แล้วสุดท้ายผมก็ทำได้ หลังจากผมสลัด2คนนี้ไปได้ปุ๊บผมก็เลยโฟกัสไปที่ ผู้นำในตอนนั้นนั่นก็คือฮอเฮมาตินแล้วผมไล่เขาเข้านะผมคิดว่าผมไล่เขาเข้า แต่สุดท้าย มันก็ทำไม่สำเร็จนะฮะผมขยายความนะครับว่าไปใช้ประโยชน์จาก การที่มาร์คไป battle กับเพโก้ได้ยังไงอธิบายให้เข้าใจบ้านๆง่ายๆว่า ระหว่างนักแข่งที่วิ่งคนเดียวเขาเรียกว่าวิ่งตามลายตัวเองเนี่ย อันนี้ก็คือไม่ต้องมีใครมาไล่แซงหรือว่าไม่ต้องไปวิ่งตามใคร คนพวกนี้จะเร็วฮะ ย้ำทุกคนนะครับไม่ใช่แค่แบรดบินเดอร์ทุกคนครับเขาจะเร็ว เพราะว่าไม่ต้องไปป้องกันใครมาโจมตีแล้วไม่ต้องไปโจมตีใคร จะมีสมาธิมากขึ้น race pace ก็จะนิ่ง แต่นะครับถ้านักแข่งที่ battle กันเนี่ยมันจะสูญเสียบางทีก็คือจังหวะที่จะไปไล่แซงบางทีเจอเขาเบรกตัดก็ต้องชะลอก็ต้องชะงักก็มีจังหวะแปะต้องเลี่ยงการชนเหล่านี้มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยช้าลง นะฮะ ใช่ครับเปโก้กับ มาร์คเมื่อวานนี้เดือดกันมากฮะเดือดกันจริงๆจนแบบโอ้แบบเปโก้จะเข้ามามาร์คก็ปาดนะครับบานออกนอกแล้วปาดในปาดในแบบ มันหลายรอบมากครับไม่แน่ใจว่า 3-4 รอบเหมือนที่แบรดบอกไหมแต่ก็ราวๆนั้นแหละฮะที่เขา battle กันอยู่แต่ แบรดบินเดอร์เนี่ยก็คือแน่นอนว่า race pace เขาต้องนิ่งจริงๆคนนี้ก็ถือว่านิ่งสุดๆนะฮะในตั้งแต่ปีที่แล้วนะจุดเด่นคือถ้าวิ่งคนเดียวเนี่ยแต่เสียดายปีที่แล้วก็คือ race pace นิ่งเนี่ยแต่แบรดมักจะไปอยู่เป็นนิ่งอันดับที่10ลงไปอย่างเงี้ยอันดับที่9ที่10แต่นี่ก็คือเขาก็ไม่ได้ไกลนะฮะสุดท้ายก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้แต่ประเด็นที่ peak ผมว่าน่าจะ peak กว่าใครที่ผมจะเล่าในวันนี้แหละใน 4-5 นักแข่งที่จะเล่าเนี่ยก็คือ เรื่องประเด็นดราม่าที่ก่อนหน้านี้ลูก้ามารินี่หลังจากจบการแข่งขันเนี่ยไป ไปให้ข่าวนักแข่งหมายเลข10ของเกรซินี่นะครับ ไปให้ข่าวว่า เขาเนี่ยปะทะกันกับบินเดอร์ แล้วทีนี้เนี่ยบินเดอร์เนี่ยก็ไปเบียดไปแปะเขาก็เลยชี้ว่าเนี่ยกรรมการเนี่ยจะต้องลงโทษแบดบินเดอร์นะขับแบบนี้อะไรเงี้ย พอแบดได้ยินเข้าก็โอ้โหนะฮะควันออกหูเนี่ยฮะ ควันออกหูเลยฮะปี๊ดเลยหงุดหงิดเลย ถึงกับสบถมาคำหนึ่งถ้าไปตีความเอานะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือไม่มีวัวผสมเลย อันนี้เรื่องจริง นะฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าพูดจริงหรือเปล่าเพราะว่ามาจาก crash.net เว็บไซต์นี่เนี่ยเคยปั่นนักแข่งหลายคนมาแล้วนะฮะอย่างเคยปั่นควอตาโรจนเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกว่า <laughs> ข่าวปลอมแต่แบดพูดจริงหรือไม่จริงเอาไม่รู้นะแต่ก็ใช้คำประมาณนี้ ไม่มีวัวผสมเลยทำไมถึงบอกไม่มีวัวผสมล่ะก็คือ ผมเนี่ยอ่านในแบดบินเดอร์พูดนะผมเนี่ยไม่ได้ไปสัมผัสไม่ได้ไปแปะกับเขาเลย เราไม่ได้แบบว่ามารถไม่ได้ถูไม่ได้อะไรกันเลย แล้วคุณจะมาลงโทษผมด้วยข้อหาอะไรไม่ทราบ ลูก้าเนี่ยเขาไม่มองแม้กระทั่งขอบ track เลยเนี่ย นะครับอย่างนี้นะ <laughs> แล้วผมผิดอะไร นะครับมันเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากนะฮะก็คือประมาณนั้น นี่ก็คือเป็นสิ่งที่แบดบินเดอร์ วีนไปทางนี้นะฮะ เมื่อพูดถึงในเรื่องของการตัดสินแหละเขาก็ เมื่อบอกให้บอกว่ากรรมการเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับว่าอยู่ยังไงเขาก็บอกว่าโอเคผมก็ทำหน้าที่ของผมเป็นนักแข่งต่อไป กรรมการก็ทำหน้าที่ไปนะครับก็ไม่ได้ไปพาดพิงเรื่องอะไรของกรรมการ ทีนี้มาที่ฟรานเชโกบัญญายาคนที่คว้าที่3ในเมื่อวานนี้ เปโก้นั้นมีประเด็นที่เราจะต้องตามกันกับระหว่างเขากับมาร์คเนี่ยเพราะว่าทั้งคู่ก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดโดยเฉพาะเปโก้ว่าไม่อยากให้มาร์คตามในช่วงการ qualify ใช่ไหมแล้วก็ถูกจับจ้องว่าถ้าในการแข่งขันจริงถ้ามีการปะทะอะไรกันนี่มันจะยังไงกันไหมเหมือนส่งกลิ่นไม่ดีตั้งแต่แรก แน่นอนนะครับว่าทั้งคู่เขาไม่ทำให้คำขอของบางคนผิดหวังเมื่อใส่เดี่ยวกันตั้งแต่ช่วงแรกฮะ แล้วก็มีจังหวะที่มันแปะกัน พอแปะกันเปโก้ก็อาจจะมี ยกไม้ยกมือคล้ายๆว่าไม่พอใจเฮ้ยเอ๊ะอะไรยังไงวะอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ทุกคนฮะ เขาเนี่ยออกมาบอกนะครับว่าเขาไม่ได้โทษมาร์คไม่ได้อะไรนะไม่ได้บอกว่ามาร์คเนี่ย ขับแบบก้าวร้าวรุนแรงเกินไป นะครับ แต่นะฮะเขากลับมองว่าการแข่งขันการต่อสู้มันก็เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะต้องแปะกัน แล้วผมไม่ชอบนะที่ได้ต่อสู้กันแบบนี้เขาบอกงี้ครับ ผมไม่ชอบแบบนี้ แล้ว ที่บอกว่าอยากจะถามเนี่ยก็คือไม่ได้ถามประเด็นนี้อยากจะถามไปถึงสจวตเนี่ย ถามประเด็นที่ว่าทำไมผมถึงได้รับบทลงโทษเมื่อเฮเรสใน2สัปดาห์ก่อน ที่เขาไปเสียบแจ็คมิลเลอร์แล้วกรรมการก็ตัดสินว่าเขาจะต้องคืนอันดับให้แจ็คเนี่ย อันนี้เขาไม่ค่อยพอใจเขาสงสัย แล้วเขาก็ย้ำนะครับว่าเขาไม่ได้ร้องขอว่าเฮ้ยมาร์คจะต้องได้รับบทลงโทษนะเขาไม่ได้ร้องขอบทลงโทษให้กับมาร์ค นะครับก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นที่โคตรแมนนะแล้วมาร์คมาร์เกซว่ายังไงบ้างฮะ มาร์คก็ออกมาบอกว่าผมก็ได้คุยกับเปโก้แล้วเปโก้เขาก็ไม่ได้โกรธผม ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะถือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วบางครั้งมันก็ต้องพลาดพลั้งกันจริงๆนี่ก็คือ ที่บอกกันมานะครับประเด็นตรงนี้สรุปว่านักแข่งก็ไม่มีอะไรแต่ในจังหวะยกไม้ยกมือมันเป็นแค่เสี้ยววินาทีในเกมฮะ ในเกมมันก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกใช่ไหมว่ากำลังก้มหน้าก้มตาต่อสู้กันเนี่ย อ่ะทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งประเด็นของฟาบิโอ ควาตาราโรฮะเด็กถิ่น นักแข่งขวัญใจหลายๆคนเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็อดได้คะแนนเลยฮะตอนนั้นก็มีโอกาสได้2คะแนนนะถ้าจบอันดับที่8เนี่ยแต่ก็ไปล้มก่อน พอไปล้มเสร็จปุ๊บก็แน่นอนนะครับเขาก็ออกมาบอกว่า โอเคละปัญหานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันแซงไม่ได้ พอแซงไม่ได้แล้วทีนี้ก็พยายามที่ พอพยายามทันทีเนี่ย พลาดทันทีเลยฮะ ใช้คำไหนดีเลยเหมือนประมาณว่า พอผมเริ่มต้นที่จะพยายามปุ๊บผมก็ล้มเหลวในทันทีแฟบก็ใช้คำพูดประมาณนี้ ดังนั้นถ้าเป็นไปในแบบนี้ก็หมายความว่า โอเคละเราอาจจะอนุมานไปว่ารถมันไม่ได้ว่าพอไม้พอมือมันก็เลยต้องเค้นเกิน limit ก็เหมือนกับที่เขาบอกว่าผมก็ใส่จนแบบว่าเกินขีดจำกัดไปทุกช่วงเวลาแล้วนะ ฮะ แต่นั่นนะก็คือพยายามในจังหวะที่พลาดเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่เขาไม่ได้จะไปแซงใครนะก็คือเขากำลังหนีถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนหนี RS เอสปาการโรไหมฮะ หมายเลข41ของอาพิเลีย ก็ล้มต่อหน้าเอสปาการโรไปแป๊บเดียวจริงๆหวาดเสียวอยู่หน่อยนึงช่วงนั้นน่ะ ล้มไปเองครับ หน้าพับไปดื้อๆเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือคงเป็นจังหวะที่จะหนีจะอะไร แต่ก็จังหวะที่แฟบมีคะแนนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับแบบตรงๆเลยนะว่ามันไม่ได้มาจากการแซงกันอะไรนะ มันมาจากการที่คันหน้าเนี่ยเขาพลาดล้ม ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับความเห็นของเจ้าตัวไงที่บอกว่า ผมแซงไม่ได้นี่คือปัญหา นะครับคือพยายามที่จะแซง ก็กริดที่13นะฮะแต่เขาบอกว่าการออกตัวการออกสตาร์ทเนี่ยก็ไม่ถือว่าเลวร้ายนัก แต่ที่เลวร้ายจริงๆก็คือการแซงไม่ได้ ดังนั้นก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่คิดว่าในคืนนี้คงจะมาชมกันเนี่ยนะฮะ1 ทุ่มตรงเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกือบแสนแน่ๆเอานะครับก็มันจะกลายเป็นความกดดันที่หนักขึ้นไปอีกหรือมันจะกลายเป็นแรงฮึดสำหรับควาตาราโร่นะครับที่ พลาดคะแนนไปอีกครั้งหนึ่งชอบล้มนะครับในรอบ sprint เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ห่างจากหัวแถวฟรานเชโกบัญญาถึง54แต้มเลยนะครับอยู่คะแนนสะสมอันดับที่11นะครับ อันนี้คือเป็นรอบรั้วนะครับประเด็นที่ไม่ได้นำมาบอกมาเล่าหมดหรอกต้องออกตัวกันไว้ก่อนนะฮะถ้าจะให้เล่าหมดทุกแง่ทุกมุมเนี่ย <laughs> คงไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวย้ำนะครับในวันนี้ประมาณสัก4 โมงเย็น 16 นาฬิกาเนี่ยโมโตทรีก็จะเตรียมลงสนามครับทำตัวให้ว่างซะ แล้วก็ 17:15 น.จะเป็น Moto2 ก้องสมเกียรติสตาร์ทคันที่ 7 มีโอกาสได้ลุ้นซ้อมมาดีนะครับเวลาอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าแข็งแกร่ง แล้วก็ MotoGP จะมา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มตรงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 ทุ่มครึ่งหรอกมั้ง นอกจากลุ้นผลการเลือกตั้งลุ้นอะไรแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมาลุ้นตรงนี้แหละนะครับ นะใครที่ทำหน้าที่ทำอะไรเสร็จตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ย้ำนะครับไม่อยากให้พลาดเพราะว่าสนามนี้มันขับเคี่ยวกันอย่างมันนะฮะ มันไม่ได้แบบว่าทิ้งกันแบบว่าจนไกลอะไรมากนักจังหวะที่ได้ใส่เดี่ยวได้ battle กันเนี่ย ถือว่ามันเป็นสนามที่เรียกว่าโดยเฉพาะในโค้งที่อาศัยการพลิกรถอาศัยในจังหวะที่จะแปะจะเกี่ยวอะไรกันมันมีดูเมื่อวานนะแทบจะนั่งกันไม่ติดเลยแค่ได้เห็นเปโก้กับมาร์ค battle กันเนี่ยผมก็ว่ามันก็โคตรๆละแล้ววันนี้จะ คืนนี้เนี่ยจะต้อง battle กัน25รอบเต็ม ไม่ใช่12รอบสั้นๆเหมือนเมื่อวานนี้นะฮะถือว่า ฝากถือว่าเตือนกันไปแล้วนะฮะหวังว่าทุกคนคงจะไม่พลาดแล้วก็เสร็จสิ้นก็ค่อยมาคุยกันหลังเกมกันเหมือนเดิมสวัสดีทุกคนนะฮะ